สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ UTHAI TALK กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศมากันที่พัฒนาสปอร์ตคลับที่ชลบุรีนะครับ ทีมอุทัยธานีก็เดินทางมาเก็บตัวฝึกซ้อม pre-season กันอยู่ที่นี่ ก็เลยเป็นโอกาสอันดีที่จะได้ไปพูดคุยกับนักฟุตบอลหลาย ๆ คนนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นก็ฝากช่องทางการติดตามสโมสรอุทัยธานีกันอีกครั้งสำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะฮะกดติดตามทาง YouTube Channel ของอุทัยธานี แล้วก็ทาง Facebook รวมถึง Instagram ด้วยนะครับเราขึ้นอยู่ข้างล่างก็กดติดตามไว้เลยว่าไม่พลาดข่าวสารของวงการฟุตบอลอุทัยธานีแน่นอน ปีนี้ต้องบอกว่ามาแรงนะครับ ในส่วนของอุทัยทอล์กวันนี้เนี่ยหลังจากที่เราไปพูดคุยกับผู้เล่นมากประสบการณ์มาหลายคนนะครับ วันนี้ถึงเวลาของนักเตะดาวรุ่งต้องบอกว่าเป็นกำลังสำคัญของทีมนะครับ มาพูดคุยทีเดียว สอง คนเลย เดี๋ยวผมให้เขาแนะนำตัวกันเอง เพราะว่านักฟุตบอลยุคใหม่นี่มันต้องมี character ในการ entertain พอสมควร สวัสดีครับ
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 เอ้หนุ่มหล่อทั้งสองคนเอ่อก่อนหน้านี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไร มีคนมานั่งพูดคุยแบบสองคนครั้งหนึ่งละแขวนสตั๊ดไปแล้วคนหนึ่ง <laughs> แต่ว่าอันนี้ยังยังยัง
ยังอยู่อีกยาวครับยังอยู่อีกยาว
อันนี้ยังยังยาวนะ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับผมเอิร์ธภัทรพลจันทร์สุวรรณครับผม
ครับสวัสดีครับผมโตโต้ศุภวิชญ์ชูศักดิ์สกุลวิบูลย์ครับ
โอ้โห เอิร์ธกับโต้
ครับผม
จริง ๆ แล้วไม่ใช่คนใหม่ของอุทัยธานีเลย ทั้งคู่นี่ทั้งสองคนเล่นมา เอิร์ธกี่ปี
จะเข้าปีที่สามนะครับ
โต้
น่าจะประมาณ ห้าถ้ายังเป็นสมัยเป็น Air Force นะครับน่าประมาณห้าปีได้
ครับ อันนี้คือมาตั้งแต่สมัย Air Force เลยนะครับ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะเปลี่ยนผ่านมาเป็นอุทัยธานีแต่ว่าทั้งสองคนนี่พูดถึงว่าถ้าถ้าเล่นฟุตบอลเนี่ยถ้าทำความรู้จักกันก็คืออ่ามาจาก
ใช่ครับ
บี จี ทั้งคู่
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะอันนี้ก่อนหน้าตานี้ต้องเป็นเด็กกรุงเทพ
เอ่อไม่ใช่ครับเป็นยโสครับยโส
ต้อง เอาเยอะ แล้วคือยังไงมามาสู่ฟุตบอลได้ยังไง
เอ่อก็เริ่มจากคัดบอลนี่แหละครับ
ครับ
มี ของ บี จี เข้าไปคัดต่างต่างจังหวัด
อืม ครับ
ก็ได้โอกาสเข้ามาคัด
อ่า
ก็ได้ผ่านเข้ารอบมาก็มาถึงรอบสุดท้ายก็จนได้เข้าเข้ามาเรียนของสตรีวิทย์สองครับผม
ครับ สตรีวิทย์สอง
ใช่ครับ
อันนี้คือเด็กรุ่นปี สี่สิบ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เท่าไหร่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ครับ
ยี่สิบสี่ก็เดี๋ยวว่ายังหนุ่มยังแน่นอยู่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไปอยู่สตรีวิทย์สองก็เมื่อก่อนก็ถือว่าในในวงการฟุตบอลนักเรียนก็ไม่ธรรมดานะ
ครับผม
มีรุ่นพี่คือพี่นิวธิติพันธ์พ่วงจันทร์
ใช่ครับ <laughs> ไม่ทันครับไม่ทัน
ไม่ทันกัน ถ้าพี่นิวทันเรานี่พี่นิวไม่ได้เกิดแน่นอน
<laughs>
นะแล้วยังไงจากสตรีวิทยาแล้วเราก็เข้าสู่ระบบฟุตบอลอาชีพของ บี จี ตอนนั้นยังเป็นบางกอกกล๊าสอยู่
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่
ครับ
เอาจะมีมันจะมีทีมเหมือนทีมน้องหรือว่าทีมรังสิต เอฟ ซี ครับ
อ่าอ่า
ให้โอกาสเข้าไป
ครับ
ไปไปทดสอบก็
อืม
ได้เข้าไปเซ็นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ เล่นอยู่นานไหมฮะกับรังสิต
ก็ เกือบสองสามปีอะครับ เป็นรังสิตก่อนที่มันจะเปลี่ยนมาเป็น บี จี บี จี บี แล้วก็เปลี่ยนเป็น บี จี ซี ครับผม
ครับ
ก็หลายปีประมาณประมาณ สามสี่ ปีอะครับ
คือเราอยู่ตลอดเลย
ใช่ครับใช่
จนกระทั่งเขาขายทีมเลยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
พอเขาขายทีมปุ๊บเราก็เริ่มที่ประจรรองเท้าก็เลย
ใช่
ไปสู่ Air Force
ใช่ครับ
แล้วก็มาอุทัยธานี
ครับผม
โลกคล้ายๆกันไหมครับ
ก็ถ้าเริ่มฟุตบอลจริงจังก็น่านับตั้งแต่เข้ากรุงเทพคริสเตียนนะครับ
ครับ
ตอนมหนึ่งครับ
อืม
ก็ น่าเป็นจุดเริ่มต้นฟุตบอลที่แบบเป็นแบบฟุตบอลจริงจังนะครับ
อืมคือเราเป็นเด็กสมุทรปราการ
ใช่ครับ
ไม่ไกลแต่ว่าก็คือมามาคัดเองหรือว่าเขาไปเห็นแมวมองแตะตาที่ไหนยังไง
ใช่ คือ ผมเริ่มฝึกฟุตบอลจาก เป็นสโมสรฝึกฟุตบอลหวังงามครับซึ่งแบบ
ครับ
เป็นอาจารย์ไก่คุณพ่อของพี่กิฟปริญเอ้ยปากาศิษย์แสนสุขครับใช่ใช่เขา
อ๋อ บางบางบางไก่อ่าครับ
สอนมาแล้วเขาก็เห็นว่าลูกชายเขาเรียนที่กรุงเทพคริสเตียนครับเขาก็เลยแบบแนะนำให้เราแบบลองไปทดสอบดู
ครับ อืม
แล้วนั่นก็แบบน่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่แบบเข้าสู่แบบ
อืม
โรงเรียนที่เป็นแบบฟุตบอลจริงๆจังๆครับ
ตั้งแต่มหนึ่งโควต้านักกีฬา
ใช่ ใช่ครับ
เด็กสามเจ็ด
ใช่ครับ
รุ่นนั้นมีใครบ้างคริสเตียนสมัยนั้นเด็กสามเจ็ด
อ่าก็ทัดพิชาอักษรศรีครับที่ตอนนี้อยู่ชลบุรี
อ่า ครับ
แล้วก็รณชัยพงษ์พุทธาอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืมโหสมัยนักเรียนนี่ถือว่าผลงานเราก็โอเคไหม
โอเคครับก็เป็นรุ่นที่ว่า ก็ top ของรุ่นเหมือนกันครับ
ท็อปของรุ่นเหมือนกันนะแล้วมีเฉียดนักเรียนไทยอะไรบ้างไหมทั้งสองคนสมัยนักเรียนมีเฉียดเยาวชนทีมชาติมีอะไรไหม
ผมมีเป็น ทีมชาติ ยู สิบเก้า
ยูสิบเก้า
ใช่ครับ
ไปไหนชุดนั้นไปไหน
ไป ลาวครับของ เอ เอฟ เอฟ
ใคร
ไปได้แชมป์ที่ละโค้ชจุ่นครับ
อ๋อยุคโคจุนอ๋อรุ่นเดียวกับพวกวรชิต
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อพวกนั้นเลยใช่ไหมเด็กสี่ศูนย์อ๋อตัวตัวครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ผมเคยประมาณน่าติดแค่รอบสี่สิบห้าสิบคนอะไรเงี้ยครับใช่ตอนนั้นเป็นแบบระบบแบบคัดตัวแบบ
อืม
นักบอลแบบสองสามร้อยคนอะไรเงี้ยครับมาคัดรวมกันใช่
อื ม ครับครับแต่ว่าเราก็มีผลงานตลอดแหละแต่ทีมชาติบางทีมันอาจจะไม่ไม่ถึงว่าอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเอ่อเล่นฟุตบอลเข้าสู่ระบบฟุตบอลอาชีพเหมือนกันไหมมาเริ่มที่
ใช่ ใช่ครับ
บี จี เหมือนกันไหม
ไม่ครับผมเริ่มจากตอนม หก ครับก็สัญญาอาชีพเริ่มแรกมาจากทีม บี ซี ซี เอฟ ซี ครับกรุงเทพคริสเตียนครับ
ครับ อ่าอ่า
อ่าใช่ครับตอนม หก
อืมอืมอืม
นั่นคือเริ่มเข้าฟุตบอลอาชีพจริงจัง
คือเมื่อก่อนเขามีทีมอยู่ใช่ไหมครับอ่าแล้วจับพลัดจับผลูไปโผล่อยู่บางกอกกล๊าสได้ยังไง
ใช่ครับใช่ ก็ หลังจากกรุงเทพคริสเตียนก็
ครับ
เข้าเรียนที่มหาลัยรังสิตครับ
อ่าอ่า
ใช่แล้วก็อยู่มหาลัยรังสิตประมาณสองปีครับแล้วก็แบบเริ่มไป test ที่ รังสิต เอฟ ซี ครับแถวมอการ์ดใช่
ครับ ไปเอง
ไปเองครับ
ไปเจอกันไหมที่นู่น
เจอครับแต่เป็นช่วงที่ผมกำลังจะออกแล้วน้องกำลังจะเข้ามาใช่เข้ามาทีหลัง
ผมเข้ามาทีหลังครับ
อ๋อ
ผมเพิ่งจบเรียนมาก็เลยมาเข้าทีหลัง
ครับ แล้วไปอยู่จนไปอยู่จนทีมเลิกเหมือนกันไหม
ไม่ครับผมออกมาก่อนครับ
ไปอยู่แป๊บเดียว
ใช่ผมอยู่ปีเดียวแล้วก็มา
แล้วก็ไป ไป
Air Force
แอร์ฟอร์สในยุคโค้ชเตี้ย
ใช่ครับ
โหแสดงว่านี่ก็อยู่ตั้งแต่สมัยเป็นแอร์ฟอร์สอยู่ไทยลีกเลยหรือเปล่าครับ
อ่าผมอยู่สองปีแต่เป็นปีที่ขึ้นชั้นนะครับแล้วก็ขึ้นชั้นปุ๊บผมก็ออกเลย
อ้าวแล้วไปไหนต่อ
ตอนนั้น ว่างประมาณเลกหนึ่งครับ
ครับ
ใช่ไม่มีทีมแล้วก็ไปอยู่ไทยฮอนด้า
อ่า แสดงว่าเรานี่ก็หลายสโมสรเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วกลับมากลับมาอยู่กับอุทัยธานีตั้งแต่ยังเป็นแอร์ฟอร์สไหม
เป็นครับตอนที่กำลังหนีตกชั้นครับก็ให้ทางไทยฮอนด้าก็ไปคุยกับทางไทยฮอนด้าครับเขาไม่ค่อยได้ใช้ช่วงนั้นก็เลยแบบให้ยืมตัวมาดีกว่าอะไรเงี้ยเพื่อแบบเปิดโอกาสให้ตัวเองจะได้กลับมาเล่นอีกครั้งอะไรเงี้ยครับ
เอาก็ ครับ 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 อ๋อ ครับก็เลยกลับมาแอร์ฟอร์สแล้วพอสุดท้ายพอแอร์ฟอร์สมาเป็นอุทัยธานีทั้งคู่ก็ยังอยู่
ใช่ครับ
ครับผม
ครับ
ปีที่แล้วก็ถือว่าเป็นปีที่เปลี่ยนผ่านมาสู่อุทัยธานี ทั้งสองคนนี่ถือว่าผลงานใช้ได้เลยนี่ยิงไปกี่ลูกนะ
ใช่ หกลูกครับ
หกลูกได้ลงได้ลงถือว่าสม่ำเสมอ
ครับ ครับผม
อ่าดีดีก่อนคือมันเป็นฤดูกาลที่ยังไงเราได้เล่นสม่ำเสมอในฟุตบอลอาชีพไหมก่อนหน้านี้เราอาจจะไม่เท่าไหร่แล้วเปล่าหรือยังไง
มันก็มีอาการบาดเจ็บอะครับ
ครับ
แขนโดนเตะมาแล้วมันก็หัก
อ่า
ก็เลยพักไปนานมันก็เลยฟอร์มมันก็เลยไม่ไม่สม่ำเสมอไม่ค่อยได้ลง
ครับ อืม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 
แล้วพอมาเปลี่ยนมาปุ๊บมันก็ได้ลงก็ถือว่าโอเคครับถือว่า
ครับ
ครับผม
ยิงไปหกประตู
ใช่ครับ
จากการลงกี่นัดจำได้ไหม
จำไม่ได้เลยครับ
อ่าโอเคไหมหกประตูนี่ถือว่า
ก็ถือว่าโอเคครับ ถ้าเทียบจากปีที่ก่อนๆมาก็
อ่า อืม
จากสองก็มาเป็นหกก็ถือว่าโอเคครับ
ถือว่าใช้ได้นะ
ครับ
แล้วปีนี้นี่แย่งตัวจริงไหวไหม
ก็ต้องลองดูครับ
เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าทีมนี้เป็นยังไงบ้าง
ครับผม
แล้วเป็นไงปีที่แล้วฤดูกาลที่แล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ถ้าถามผลงานส่วนตัวก็โอเคครับพอใจกับผลงานส่วนตัวครับ
ครับ ได้ลงสม่ำเสมอเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าปีที่แล้วมันเหมือนฝันร้าย
ใช่ครับ
ที่ที่เราต้องตกชั้น
ครับ
เคยมีประสบอันนี้เคยมีประสบการณ์เคยไหมตอนแอร์ฟอร์ส
ไม่เคยตกชั้นครับแต่เคยพาพาขึ้นชั้นเคยมีประสบการณ์
เอาพาขึ้นชั้น ไม่เคยเคยแต่ทีมเลิก
ไม่เคยเลย ครับ
เอาใหม่ไม่เป็นไรอดีตแต่มันผ่านมาแล้วแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอุทัยธานีเปลี่ยนแปลงเยอะมาก
ครับ
มีนักเตะรุ่นพี่ทีมชาติไทยมากันหลายคนเลยมีตัวต่างชาติก็ระดับเล่นไทยลีกมาทั้งนั้นเลย
ครับ
บรรยากาศในทีมเป็นยังไงบ้างเราเราก็ถือว่าเป็น กลางเก่ากลางใหม่เนาะไม่ไม่ไม่ถือว่าดาวรุ่งซะทีเดียวใช่ไหม
ครับ ใช่
เจอพี่ๆเป็นไงบ้างพี่ๆแต่ละคนที่เข้ามาคิดมาก่อนไหมว่าจะได้เล่นกับดัสกรกิรติมงคลอะไรพวกนี้เคยคิดมาก่อนไหม
ไม่เคยครับไม่เคยได้คิดเลยครับ
อ่า
ไม่เคยคิดว่าจะได้เล่นกับพี่ๆระดับนี้เลยครับ
แล้วเจอแล้วเป็นไงเหมือนที่คิดไหมบ้องกว่าที่คิดเยอะ
<laughs>
เป็นไงแต่ละคนเป็นไง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะฮามากกว่า
นะฮะนะ
ครับผม
ฝีเท้านี่ไม่ต้องพูดถึงยังโอเคอยู่
ใช่ครับ
ใช่
นะรู้สึกเหมือนกันไหมฮะ
รู้สึกดีครับได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆเยอะครับ
ครับ อืมอืมอืมรุ่นพี่เขาสอนอะไรบ้างอ่ะพี่อยากรู้
ก็ทั้งในทั้งนอกสนามครับว่าต้องควรทำตัวยังไงบ้างอะไรครับสอนให้เราแบบโตขึ้นในอีกระดับหนึ่งครับ
เหรอ อ่า ครับสนิทกับพี่คนไหนมากที่สุด
ก็ทั้งหมดครับก็คุยทั้งหมดใช่เข้าหากันง่ายครับเข้ากันง่าย
ทั้งหมดเลย ครับ พี่โก้ชวนไปกินลาบยัง
ยังครับ
ยังนะ นอกนอกสนามพี่นอกสนามพี่ๆเขาสอนยังไง
เหมือนกันเลยครับ
ทำตัว
ใช่ครับ
รักษาร่างกาย
ใช่ครับ
อ่าแต่ดูดูสภาพพี่ๆเขาแล้วยังโอเคยังไหวสบายนะ
โอเคครับโอเคครับ
ไหวครับไหว
สบายนะแล้วนักเตะต่างชาติล่ะแต่ละคนนี่โอ้โห ไม่ธรรมดาเลยดูแล้วเป็นยังไงเล่นด้วยง่ายไหม
ก็ง่ายครับ ก็การสื่อเรื่องการสื่อสารก็เขาก็เข้าใจในภาษา
ครับ อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยครับ ก็แบบทำให้แบบเข้ากันง่ายจูนกันติดง่ายอะไรครับ
ครับคือเอาว่าสามารถปรับตัวเข้ากันได้หมดละตอนนี้หลังจากที่ซ้อมกันมาพักใหญ่ๆรู้สึกว่าทีมมันมันมันแตกต่างจากฤดูกาลที่แล้วมากน้อยขนาดไหนเท่าที่เห็น
<laughs> ครับผม ก็มันก็ระดับหนึ่งอะครับ
อืม
มันก็เพิ่มขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะว่าเรา จากนักเตะที่แบบประสบการณ์เยอะพวกแบบพี่ๆเขาจากทีมชาติอะไรเงี้ยครับก็มันก็จะอัพระดับมา
ครับ อืม
ขึ้นมาอีกประมาณหนึ่งครับ
ครับ มันทำให้เรามีความกระหายอยากจะไปเล่นเยอะกว่าเดิมไหมเพราะเราได้เจอยอดฝีมือทั้งนั้นเลยเนี่ยเกี่ยวไหม
เกี่ยวครับมากขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าด้วยการที่อย่างผมเนี่ยครับตำแหน่งเดียวกับพี่โก้ครับผมก็ต้อง
อืม อืม ครับ
มันก็สู้กันยากแล้วด้วยเรื่องชื่อชั้นอะไรครับ
อ่า อ่าอ่า
ก็ทำให้ผมต้องพัฒนามากกว่าเดิมเพื่อแบบ ผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับ
อืมอืม
การแข่งขันมันก็สูงขึ้นตาม
ครับ
ตามมาตรฐานนักฟุตบอลทั่วไปครับ
ครับพี่โก้สอนเตะลูกโลไดยัง
ยังครับแต่ดูทุกวันเลยครับ
เออเตะเตะเก่งนะนะเคยลองทำไหม
เคยครับ
ได้ไหม
ออกข้างเลยครับ
เดี๋ยวต้องลองดูไปนะอันนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ริคาโดอย่างเดียว
ครับรอเปิดอย่างเดียวครับ
ลองลองยัง
ลองแล้วครับ
อ่า
ไม่เข้าครับ
ทำงานกับเทิดศักดิ์ใจมั่นเป็นยังไงบ้างรุ่นนี้ทันทันเห็นพี่เทิดตอนเป็นนักบอลเนาะ
ผมทันครับ
ทันไหม
<laughs> ทันครับทันครับ
เออทันไหม แล้วการทำงานกับในในฐานะที่เขาเป็นโค้ชนี่เป็นยังไงบ้าง เขาสอนแบบเรายังไงบ้างอะไรเงี้ยพูดได้เลยไม่ต้องห่วงเออมุมมองที่ได้ทำงานกับโค้ชคนนี้อะไรเงี้ย เออ ดุไหมหรือขี้อำหรืออะไรอย่างนี้อ่า
ส่วนใหญ่จะฮาอยู่ครับฮามากครับคนเนี้ย
อ่า แต่โอเค
โอเคครับโอเค
กองกลางเหมือนกันดีกว่าเรียนรู้อะไรจากเทิดศักดิ์บ้างเทิดศักดิ์สอนอะไรบ้าง
เขา เหมือนเขาสอนแบบฟุตบอลสมัยใหม่ครับแบบอธิบายเข้าใจง่ายด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ ดุไหม
ถ้าถึงเวลาซ้อมแล้วก็
อ่า
ความจริงจังก็จะเปลี่ยนไปกับเป็นคนละคนกับข้างนอกสนามอะไรเงี้ยครับ
เออ เขาสองบุคลิกนะ
ใช่ครับ
ซ้อมเช้าซ้อมเย็นนี่ได้ข่าวใช่ไหมพี่พี่ได้ข่าวซ้อมเช้าซ้อมเย็นใช่ไหม
ครับ
ครับ
กว่าบอลจะเตะก็โคตรฟิตอ่ะ
<laughs>
นะเป้าหมายในฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงปีที่แล้วอย่างที่บอกยิงไปเยอะปีนี้คาดหวังส่วนตัวไหมว่าจะยิงมากกว่าเดิมไหมหรือว่าจะคาดหวังอะไรยังไงบ้าง
ต้องคาดหวังมากกว่าเดิมครับต้องให้ยิงมากกว่าเดิม
อืม
ครับผม
มองตัวเลขไว้ตรงไหนบ้าง
สัก
แค่เจ็ดก็มากกว่าแล้วนะ
สักสิบแล้วกันครับ
สักสิบเลยนะ
ครับผมต้องตั้งไว้สูงๆไว้
อ่า แต่ว่าเราเคยมีประสบการณ์ในในระดับไทยลีกสามมาอยู่แล้ว
มันเป็นตอนนั้นมันเป็นดิวิชั่นสองครับ
ลีกภูมิภาค
ใช่ใช่ครับ
ก็ก็ระดับเดียวกัน
ใช่ที
สิบประตูได้ไหม
ถ้าเป็น ที สี่ ของ บี จี ซี น่าจะประมาณสิบครับ
เออเออใช่ตอนนั้นก็อ๋อตอน
สิบ ใช่ครับ
ตอนเล่นทีสี่เคยยิงสิบประตูมาแล้วโอ้โห
ใช่ครับ ก็รวมบอลถ้วยก็น่าจะสิบเอ็ด สิบ สิบ สิบเอ็ดลูกประมาณนี้
ไม่ธรรมดานะเรานะนะปีนี้พี่ให้โจทย์ไปสิบห้าลูก
โอ้โหได้ครับได้ได้
อ่า สิบห้าลูกนะจับมือโอเคอ่า
ครับได้
คาดหวังอะไรมั่งฤดูกาลนี้
ก็ อยากทำผลงานตัวเองให้ดีครับแล้วก็พาทีมกลับไปทีสองให้ได้ครับ
ครับ ตั้งเป้าถึงไทยลีกเลยไหมอ่ะพี่ถามตรงๆเพราะเราอายุยังก็ยังน้อยอยู่แล้วเราอยู่กับทีมนี้เหมือนว่ามันเริ่มต้นเนาะ
ครับ
เราเรามองไกลขนาดไหนกับการเล่นกับอุทัยธานี
ก็หวังว่าจะได้ขึ้นไปไทยลีกเร็วๆนี้ครับ
ครับ ทีมอื่นมาจีบไม่ไปนะ
ไม่ไปครับ
แหมนึกว่าไม่แน่
ดูแลดีขนาดนี้ก็ต้องอยู่กันยาวๆครับ
เอ้ ยนี่นี่อยู่เป็นแล้วเราอะเราอะ
เหมือนกันเลยพี่เหมือนกันเลยครับ
กะอยู่ยาว
ใช่ครับ
นะคิดว่าฤดูกาลใหม่เนี่ยบรรยากาศที่สนามอุทัยธานีเนี่ยมันจะคึกคักกว่าเดิมไหมดูกระแสแล้วพี่ว่ามันมันน่าจะโอเคนะ หวังคาดหวังแฟนบอลไหมเชิญชวนแฟนบอลเลย
ก็ถ้าผมว่าสำหรับตัวผมนะถ้าไม่ติดเรื่องโควิดก็น่าจะเยอะกว่าเดิมเพราะว่ากระแสทีมเรานี่แบบมาเยอะมากเลยครับตอนนี้ครับ
ครับ อืมอืมเชิญชวนแฟนๆหน่อยเชิญชวนแฟนๆหน่อย
ก็ ถ้า ยังไงก็ฝากแฟนบอลทุกคนนะครับช่วยติดตามเชียร์ทีมอุทัยธานี เอฟ ซี ด้วยนะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยฝากแฟนๆด้วยปีนี้จะยิงสิบห้าลูกครับ
อ่า จะฝากยังไงดี <laughs> ก็ให้เอ่อขอให้เข้ามาติดตามแล้วกันนะครับ เอ่อจะทำผลงานให้มันดีที่สุดครับผม
ครับนะลุยนะ
ครับผม
อ่านี่ก็คือเรื่องราวของสองนักเตะที่ถือว่าก็ อยู่ระดับกลางๆเพราะมีอายุน้อยกว่าเราไหมมี
มี
นี่ครับ
ประมาณนั้นนะแต่ว่าก็เป็นการผสมผสานกันของอุทัยธานีในฤดูกาลนี้นะครับมีทั้งผู้เล่นมากประสบการณ์แล้วก็มีเด็กดาวรุ่งที่รอวันเจิดจรัสอยู่ยังไงก็ติดตามเชียร์อุทัยธานีในฤดูกาลนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องทางของอุทัยทอล์กด้วยนะครับทั้งทาง
ครับมี ครับ
YouTube Channel ทาง Facebook แล้วก็ทาง Instagram เดี๋ยวอุทัยทอล์กคราวหน้าเราจะกลับมาคุยกับนักฟุตบอลอุทัยธานีเหมือนเดิมนะครับส่วนวันนี้เราสามคนต้องลาไปก่อนแล้วจะไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ
ครับ